สนับสนุนโดย อิชิตันดราก้อนแบล็กที ยอดชาระดับมังกร แว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 50 ปี ใหม่ ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์ม ของว่างพร้อมดื่ม อร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ โอไวท์ 2 เม็ด 7 วัน ขาวกระจ่างใส จากภายนอกสู่ภายใน โทร 02-290-3988
นักศึกษาโหดรุมยำรปภ.กลางวันแสกๆคามอราม ดอดมอบตัวกลางดึกแล้ว อ้างถูกต่อว่าก่อนจึงบันดาลโทสะ ทีมคมชัดลึกทีวีลงสำรวจ 10 จุดเสี่ยงกลางกรุง พบไฟส่องสว่างไม่เพียงพอ ตรอกซอกซอย แยกย่อยจำนวนมาก เสี่ยงปัญหาอาชญากรรมล้นเมือง ชาวเน็ตร่วมแชร์ภาพน้องออมสินวัย 10 เดือน ถูกน้ำร้อนลวก วอนผู้ใจบุญร่วมบริจาคได้ทั้งบัญชีแม่และป้า คมทุกเรื่องราว ชัดทุกเนื้อข่าว ลึกทุกประเด็น ใน คมข่าว คมชัดลึก โดยเสถียรวิริยพันธ์พงษาและเนริสาเนยเขียว ทีมข่าวคมชัดลึกทีวี
สักครู่นี้ที่เราพูดไปเรื่องของนักข่าวไทยโพสต์ที่ถูกปาดคอชิงทรัพย์ตอนนี้มีการรวบไปแล้วนะคะ2วัยรุ่นอายุแค่ 22 ปีกับ
19
19 ปีใช่
อา
จุดนั้นค่อนข้างมืดค่อนข้างเปลี่ยวด้วยนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ที่เราพูดถึงเรื่องของ
ครับ
10 จุดอันตรายที่อยู่ในใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นลาดพร้าว 101 หรือว่าแถวแถวสุขุมวิท
ครับ
101 หรือว่าอ่อนนุชเหมือนกัน
แถวสะพานใหม่ซอยพหลโยธิน52
ใช่ นะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณทินภพพันธนามนะคะผู้สื่อข่าวของคมชัดลึกทีวีลงไปสำรวจตรวจสอบ
อา
10 จุดอันตรายนี้นะคะส่วนจะเป็นยังไงไปติดตามเลยค่ะ
ครับ
โจรขโมยมันก็เยอะวิ่งราวก็เยอะ รถจอดอยู่บางทีก็หายก็มีเหมือนกับบ้านเช่า บางทีก็ยังติดป้ายประกาศว่าระวังรถหายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเดินไป สะพายกระเป๋าถ้าไม่ระวังก็ต้องโดน
เสียงสะท้อนของนายคำบุสมจิตชาวบ้านย่านสุขุมวิทซอย105ได้บอกถึงปัญหาการฉกชิงวิ่งราวทรัพย์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในซอยนี้ ซึ่งเป็น1ใน10ซอยที่กรุงเทพมหานครจัดให้เป็นพื้นที่เสี่ยงกับการเกิดปัญหาอาชญากรรมโดยพื้นที่ลาดพร้าวถูกจัดอันดับให้มีความเสี่ยงสูงถึง2ซอยด้วยกัน คือซอยลาดพร้าว101และลาดพร้าว107นอกจากนี้ยังมีซอยพหลโยธิน52ซอยสุรพงษ์อ่อนนุช เฉลิมพระเกียรติซอย14อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสนามหลวง และบริเวณตลาดรามอินทรากิโลเมตรที่ 2 ทั้ง 10 ซอยนี้เกิดปัญหาอาชญากรรมมากที่สุดครับ เช่นเดียวกับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวภายในซอยลาดพร้าว 107 บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตคนนี้ ที่บอกว่า ทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนเวลาไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารในช่วงเช้า ไม่กล้าออกไปซื้อของช่วงเวลากลางคืน เพราะรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย
สว่างแล้วไปดีกว่าจะปลอดภัยกว่าครับ ไปช่วงเช้าไป6 โมงเช้าเงี้ย ถ้าตี 1ตี 2ไปก็ มันจะเสี่ยงด้วยครับร้านค้าก็ตี 1ตี 2ก็เก็บร้านแล้วครับก็ไฟ ไม่ค่อยมี ถ้ามีไฟก็น่าจะดีหน่อย แล้วก็ เด็กและนักศึกษาไปเที่ยวมามั่งไปเราจะโดน กระชากกระเป๋ามั่งมันโดนฉุดมั่ง บางทีก็ เอาจี้เอา ไอ้มีดจี้มั่งจี้นักศึกษา ก็มันจะเปลี่ยว
ทีมข่าวคมชัดลึกทีวีจึงได้ไปสำรวจบริเวณลาดพร้าวซอย 101 และซอย 107 ในจุดที่มักเกิดปัญหาอาชญากรรมบ่อยครั้ง พบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลาดพร้าวตั้งจุดตรวจรถที่ผ่านเข้าออกในพื้นที่ พร้อมกับออกตรวจตราดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยง เพื่อป้องปรามไม่ให้กลุ่มมิจฉาชีพลงมือก่อเหตุได้
ตามมาตรการที่ทางบชน.ออกมาจะมีอยู่อีกแนวทางหนึ่งที่ทางตำรวจสน.ลาดพร้าวไม่ได้นิ่งนอนใจเลยก็คือจะเป็นเรื่อง ใบสั่งเตือนภัย จะเป็นใบสั่งเตือนภัยที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนี้ ออกมาให้ทุกสน.ครับออกมาให้ทุกสน.เพื่อที่จะเขียนใบสั่งเตือนภัยอย่างเช่น ป้องกันเหตุการณ์ทุบกระจกรถยนต์เอ่ยการฉกชิงวิ่งราวการจอดรถนอกบ้านแล้วเกิดการ เหตุ111คือลักทรัพย์ลักรถยนต์ลักรถมอเตอร์ไซค์เอ่ยวิ่งราวเอ่ยต่างๆเนี่ยทางสน.ลาดพร้าว เราจะมีการเขียนใบสั่งเตือนภัยโดยทางเป็นโครงการของบชน.นะครับคือทางตำรวจ
ตรงลาดพร้าว 107และเขา1อ่ะ เป็นจุดเสี่ยงเราก็มีมาตรการดังที่หมวดศักดิ์ชัยให้สัมภาษณ์สักครู่นะครับจัดกำลังเจ้าที่ตำรวจ2ศูนย์แบ่งเป็น2นายแบ่งโซนกันที่ว่านะฮะโซนนอกมินและก็โซนลาดพร้าว101แล้วมีเจ้าที่อาสาตรวจร่วม แล้วก็สายตรวจ เพิ่มความถี่ให้เข้มขึ้น ทำยังไงให้ในการลดปัญหาให้ลดลง จุดนี้จะเป็นจุดเสี่ยงจุดหนึ่งถ้า เรานำกำลังมา ตั้งว13หรือจุดตรงนี้จะครอบคลุม และแก้ปัญหาเบื้องต้นในระดับหนึ่งได้ครับผม
นอกจากจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยรักษาความปลอดภัยให้กับชาวบ้านแล้ว ในพื้นที่ที่ขึ้นชื่อเรื่องจุดเสี่ยงกับการเกิดปัญหาอาชญากรรมอย่างลาดพร้าว ยังมีจิตอาสาพิทักษ์ราษฎร์หรือตำรวจบ้านกว่า 50 นาย คอยดูแลรักษาความสงบให้กับคนในพื้นที่ ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มจนถึงตี 3ของทุกวันเช่นเดียวกันครับ
ครับผมครับครับ ที่ผมมาทำประมาณเกือบ5 ปีแล้วครับ เกือบ5 ปีแล้วครับ ก็มีแต่ละคนมันก็ ทุกวันนี้ก็เช้าว่าทำมาหากินกันพอเวลาดึกแล้วเราก็บอกว่าก็ไปเจอกันที่สมาคมตำรวจบ้านแล้วก็กลางคืนแล้วก็ว่าวันนี้เราก็ทางแล้วแต่ทางสน.กำหนดว่าตรงวันนี้คือชาวบ้านขอกำลังมาว่าจุดเปลี่ยวจุดเสี่ยงมีการทุบกระจกรถทุบอะไรเราก็ต้อง ขับเข้าไปตามกอกตามซอยก็คอยบางครั้งก็เราก็ต้องจอดรถไกลๆก็ต้องคอยซุ่มดู
ทีมข่าวคมชัดลึกทีวีมาสำรวจ 10 ซอยเปลี่ยวเสี่ยงกับการเกิดปัญหาอาชญากรรมในกรุงเทพมหานครในยามค่ำคืน นอกจากที่เราจะพบว่าไฟส่องสว่างไม่เพียงพอแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราพบครับในพื้นที่เสี่ยงนั้น จะเห็นว่ามีตรอกซอกซอยแยกย่อยที่สามารถทะลุไปยังเส้นทางโดยรอบได้หลายเส้นทางครับ แน่นอนว่าพื้นที่ 10 ซอยเปลี่ยวเสี่ยงเกิดปัญหาอาชญากรรมในกรุงเทพมหานครช่วงเวลากลางคืน นอกจากไฟส่องสว่างไม่เพียงพอแล้ว แต่ละพื้นที่ยังมีตรอกซอกซอยแยกย่อยที่สลับซับซ้อนเป็นจำนวนมาก อาจทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านได้ตลอด 24 ชั่วโมง คนในพื้นที่เองจึงมีความสำคัญในการช่วยกันดูแลช่วงเวลากลางคืน หากไม่จำเป็นก็ไม่ควรเดินทางไปไหนมาไหนเพียงลำพังในจุดเสี่ยง เพราะจะทำให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสลงมือก่อเหตุได้ง่ายขึ้น สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ ทินณภพ พันธนาม คมชัดลึกทีวี รายงานครับ
นี่นะ
นี่เขาร่วมกันประหยัดไฟใช่ไหมคุณเสถียรดูข้างทางนี่มันมืดมากเลยนะ
ใช่เพราะว่า เดือนหน้าเนี่ย
อืม <laughs> ค่ะก็เลยปิดไฟมืดข้างทางก็ไม่มีไฟเลย
พม่าก็จะไม่ส่งก๊าซมาไง เขาก็เลย ใช่ ใช่ปิดมานานแล้วนะ
<laughs> นะครับ
<laughs> เป็นปีแล้วนะ
นะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครเพราะว่าผู้ว่าก็ยังไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตนกับเขา
ค่ะ นะ
นะฮะ
ยังไงก็ยังดีนะที่คนในพื้นที่เนี่ยเขามาร่วมเฝ้าระวังกันก็เลยทำให้ปัญหาเรื่องของอาชญากรเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องเบรกก่อนนะครับช่วงหน้ามีบันเทิงนะฮะแล้วก็มีเรื่องของน้องออมสินตกลงแล้วเนี่ยคนก็ถามกันเยอะนะฮะว่าเอ๊ะทำไมโอ้โหนี่ค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลวันละ 20,000มันมาจากไหนกันบ้าง
ค่ะ ค่ะใช่ อืม ใช่ เยอะ มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วอาการน้องเป็นยังไงล่าสุดนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้านะครับ
อืม ค่ะ